คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บันแผนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกในชีวิตของฟลุ๊คนะครับผมที่นั่งเครื่องบิน เกิดได้ใหญ่มา อายุซาวกว่าปีบ่เคยนั่งเครื่องบินจักเทื่อ อันนี้เทื่อแรกครับพี่น้อง ทุลักทุเล มื้อวานตกเครื่องไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มื้อวานนี้ ตกรอบเครื่องบินไปแล้วหนึ่งรอบ เพราะว่า <laughs> ขึ้นบ่ทัน มาบ่ทันเวลาพี่น้อง มาบ่ทันเวลาบัดนี้แล่นว่าซั้นเนาะพี่น้อง แนวคนบ่เคยขึ้นเครื่องบิน มื้อนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าบัดนี้ ทันนะครับ รอบนี้เราทัน ต้องได้หัดไว้ เพราะว่าบางเทื่อมันก็ เอ่อ เป็นแบบมีงานด่วนเข้ามาจั่งซี้นะครับพี่น้อง เป็นมีงานด่วนเข้ามา เดี๋ยวเราจะ รอขึ้นเครื่องนะครับผม เราจะรอขึ้นเครื่อง ช่วงประมาณ สิบโมงสี่สิบนะครับ ของไทยไลออนแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ขอนแก่นพี่น้องสิเป็นจั่งใด เราก็เตรียมขึ้นเครื่องแล้วนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ครับ เป็นยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศต่อ ครั้งแรกพี่น้องตื่นเต้นมากๆครั้งแรกในชีวิต <laughs> นะครับ นี่เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ
เหนือศีรษะ หรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน
เตรียมเดินทางกลับขอนแก่น
เพื่อป้องกันมิให้กีดขวางริมทางเดินและบริเวณทางออกฉุกเฉิน
ตื่นเต้นมาก ครับ ตอนนี้เราก็มา ขอนแก่นแล้วนะครับผม มาฮอดขอนแก่นนะครับพี่น้องกำลัง ลงจากเครื่อง <laughs> นะครับ ลงจากเครื่องแล้วครับ ตอนนี้มาถึงขอนแก่นแล้วทุกคน ถือว่าเปิดประสบการณ์ เปิดประสบการณ์บักคักเลยพี่น้อง เปิดประสบการณ์มาก ครับ แต่ก็ชอบ นะครับ ถึงแล้ว มื้อแลงเราก็สิไปงานนะครับพี่น้อง อยู่บ้านซาด อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยนั่งเครื่องกลับมา เพราะว่า ถ้าอันนี้มันจะมาไม่ทันงานครับ หนวดก็ทันโกนพี่น้อง <coughs> เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ไว้โอกาสหน้าก็สิมีหยังแบบท้าทายอีก <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผม